ก
สถานการณ์ตอนนี้
็น่าจะคลี่คลายแล้วมั้งครับเพราะว่าลำไยก็ออกมาอ่าเคลียร์อธิบายใช่อธิบายให้ฟังแล้วก็ไปดูสามารถไปดูหน้า
ชี้แจงแล้ว ครับ
Facebook ของคุณลำไยได้นะ
จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นเรามีรับรู้มาก่อนไหมหรือว่าทราบจากข่าวพร้อมๆกับที่คนอื่นทราบ
ครับผม
เอ่อทราบเอ่อมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ทราบอะไรตื้นลึกอะไรขนาดนั้นครับ
<laughs>
แล้วเราตกใจไหมตอนที่เห็นข่าวออกมาแล้วมันแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับในสมาชิกวงเรากับ
ผม
ก็
ที่ที่เราร่วมงานด้วย
ก็ก็ช็อกอยู่
ตกตกใจพี่ตกใจเลยแหละใช่ครับ
ตกใจเลยครับเพราะว่าคนก็ทักมาเยอะเลยแล้วก็มีมีกระแสมาทางผมด้วยอะไรอย่างนี้
อ่ะยังไงเรากระทบยังไง
ที่บอกว่าเขาสงสัยว่าเป็นเรา
นึกว่าเป็นเรา
อ่าใช่ใช่เขาสงสัยว่าเป็นผมใช่ใช่
เป้าหมายแรกเลย
ครับ
ใช่ผมก็ผมก็งงเพราะว่าแบบว่าผมกับลำไยก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันทำงานกันอย่างเดียวเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับคุยเฉพาะเรื่องงาน
อย่างอย่างความสนิทเองระหว่างแดนเซอร์กับกับนักร้องเองอะค่ะมันมันมันสนิทกันได้ขนาดไหน
เอ่อก็ทำทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมมันก็อ่าสนิทสนมแบบเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอ่าก็
ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้
ระดับหนึ่งใช่ครับคุย
ถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ด้วยกันกี่ชั่วโมงคะวันหนึ่ง
รู้กัน
ก็
ก็ถ้าเกิดเทียบกับงานของอ้ายก็
เออ
จะเจอกันช่วงแบบทำงานซะมากกว่าครับช่วงที่แบบออกไปคอนเสิร์ตประมาณนี้ครับแล้วก็
ใช่ครับนอกนั้นก็แยกย้ายขึ้นรถแล้ว
ครับใช่ครับเพราะไปรถคนละคันอยู่แล้ว
จริงๆมัน มันมีกฎไหมครับผมว่าแดนเซอร์กับนักร้องห้ามเป็นแฟนกันหรือว่านักดนตรีกับแดนเซอร์ห้ามเป็นแฟนกัน
ว่า ในวงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในวงมันมีไหม
เอ่ม มีกฎไหม
ก็มี
อัน น่าจะมีครับผมไม่ทราบเหมือนกันใช่ครับไม่ไม่ทราบจริงๆครับพี่
เออเออ
อ่า
เพราะเพราะเพราะผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
เออ
ใช่ว่าแบบแดนเซอร์ยังไงครับ
ตอนที่เขาเรียกตัวมาเนี่ยเขามีบอกว่าเอามาแทนเลยหรือว่ายังไงครับ มา
ผมเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าพี่พีมันเป็นนักร้อง
อ๋อก็ก็มามาแทนในช่วงช่วงนี้ประมาณนี้อะครับใช่ใช่ก็ ช่วงที่เป็น <laughs> ประมาณ
อันนี้ในห้างในห้างติดต่อมาเมื่อไหร่ครับผมที่จะให้พีพีกลับมาเล่นน่ะ
อ๋อ
วันนี้เลยครับวันนี้เลยครับใช่วันนี้ก็เริ่มไปแต่งหน้าแล้วก็ถามแล้ว
ว่าเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงให้เรากลับว่าเขาบอกเลยว่าเป็นเหตุผล
ก็ก็น่าจะรู้ <laughs> ก็ใช่ครับก็น่าจะเหตุผลนี้แหละครับใช่ใช่ประมาณนี้ครับ
มันเก่งไหมกับการที่เราต้องแบบแทนอะไรอย่างเงี้ยครับกระแสก็กำลังแรงอยู่
ต้องมารับมือ
จะจะว่าเก่งไหมมันมันไม่เก่งนะครับสำหรับตัวผมนะผมไม่ผมไม่คิดอะไรอยู่แล้วในเรื่องของใช่ถ้าเกิดแบบพี่ๆเขามาดูเรามาเสพผลงานของเราเราก็เราก็เหมือนเดิมครับเราก็ให้ความสนุกพี่ๆมาได้เหมือนเดิมใช่ประมาณนี้ครับ
พอมันเกิดเรื่องแล้วมีคนได้คุยกับทางลำไยหรือทางบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งไหมคะกับในห้างอะไรอย่างเงี้ยมั้งไหม
ยังไงนะครับพี่ขอ
พอมีพอมันเกิดเรื่องอะค่ะได้คุยกันไหมครับ
อืม
ก็ก็ให้ให้ให้กำลังใจเพื่อนครับผมเพราะ
ทาง เจ อาร์ก็ได้
ใช่
ว่าช่วงนี้ก็หนักอยู่เพราะว่าเมื่อวานก็ เล่นอ่าผมเพิ่งกลับมาจากกาฬสินธุ์ก็เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันมาก็รู้สึกว่าอ่าเหมือนเขาก็อาจจะแบบว่า กระทบอยู่ไปอ่าอ่าอ่าระดับหนึ่งก็ให้กำลังใจครับผมแล้วก็ขอให้แบบผ่านไปได้เร็วๆก็ในห้างก็กำลังหาแบบว่าแบบหาทาง
ครับ
solution ให้ให้กับ
ครับ
เขามีมาปรึกษาอะไรไหมครับผมกับบอสเข้ามาปรึกษากับ
เรื่อง อ่ะ
เจ อาร์
บอสเออ
ตอนนี
ได้คุยกับ้บอสเลย
ไม่ ช่วงนี้ไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าบอส
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเราทั้งคู่ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับบอส
ก็
ทักทักไปอยู่ครับทักหาน้องอยู่ครับแต่ก็ยัง
ใช่ครับอ่าแต่บอสส่วนมากจะคุยโทรศัพท์แบบว่าเยอะเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ได้คุย
แล้วเขายังรับสายอยู่
อ่าตอนตอนถ้าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมตอนนี้ใช่ใช่ใช่
สภาพจิตใจเองของบอสเองหรือว่าของลำไยเองเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้
อ๋อก็ น่าจะ ก็ หนักอยู่นะครับช่วงนี้เพราะว่าทัวร์ลงเยอะเลยก็แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ครับผมแต่ว่า เอาตรงๆตั้งแต่เกิดเรื่องมาผมก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยครับ
อย่าง
นอกจากแบบขึ้นเวทีด้วยกัน
มีแต่มีแต่ดูข่าวไปเรื่อยประมาณนี้ครับ
อย่างเมื่อช่วงบ่ายเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อย่างเมื่อช่วงบ่ายเองในห้างมีการประกาศเรื่องของมาตรการต่างๆของแดนเซอร์เองที่บอกว่าอยากจะไม่ให้ไป
ดาวดาว
เนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้
ห้ามดาวแบบนักร้อง
ครับ ก็เบาๆลงครับเบาๆลงครับก็เสิร์ฟน้อยๆลงเสิร์ฟของหวานน้อยๆลง
อ่า ที่ผ่านมาเองมันมัน
เสิร์ฟเสิร์ฟให้ศิลปินน้อยลงแต่เสิร์ฟให้คนดูเหมือนเดิมครับชอบเสิร์ฟเหมือนเดิม
อ่า
หนักกว่าเดิมด้วย
จริงๆอ่ะเองเราเก่งไหมอ่ะ
<laughs> โอเค อะไรนะครับ
เก่งไหมพอทางในห้างก็ออกกฎมาห้าม
เกรง จะเดาออกไหม
นักร้อง
<laughs> ไม่ไม่เก่งไหมเอ้า
มันก็ผม
ตอนนี้เก่งตอนนี้เก่ง <laughs> ตอนนี้เลยเก่ง
ไม่แต่ว่าผมว่าเขาเขาพูดแบบ feel แบบเชิงตลกตลกติดตลกแหละแต่ว่าประเด็นคือแบบว่าอ่าเราเราเราก็ไม่มีอะไรกับแบบว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานกันแต่ว่าแบบว่าก็นั่นแหละน่าจะเป็นติดตลกมากกว่าผมว่าแบบว่าเป็นพูดแบบฮาๆไปอะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแดนเซอร์ชายใหม่มันกระทบกับเราไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่ออันนี้ผมยังไม่ได้คุยแบบชัดเจนครับผมแต่ว่าต้องให้พีพีพูดไหมเพราะว่าผมผมเขาเขาคุยกับพีพี
อืม อ๋อ ก็กระทบในเรื่องไหน <laughs> อ่ะขออีกทีหนึ่งพี่
หมายถึงว่าพอเขาบอกว่าเปลี่ยนแดนเซอร์ชายใหม่เลยเนี่ยหมายถึงว่า
อาจจะ
คนเดียวที่เปลี่ยนไปหรือว่าทั้งหมดต้องเปลี่ยนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ครับแค่
อันนี้ยังเออยังยังยังไม่ได้นี่เนาะยังเดี๋ยวรอรอรอแกชี้แจงดีกว่า
ใช่ครับแต่อันนี้แต่ช่วงนี้ผมไปก่อนใช่ครับช่วงนี้ผมไปก่อน
ก็คือก็คือก็ต้องเป็น พี พีขึ้นคู่กับ เจ อาร์
ใช่ใช่ครับ
ปกติเจ อาร์ จะขึ้นคู่กับบอส
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันจะผลนี้มันจะเริ่มตั้งแต่คืนไหนเป็นต้นไปครับ
เห็นว่า
ตั้งแต่วันไหน
เอ่อ
ครั้งต่อไป
ใช่ครับไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้ก็วันที่เจ็ดหกวันที่หกครับผมหกไม่ก็
หกไหม ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้คือบอสก็คือพ้นสถานะของการเป็นแดนเซอร์วงแล้วเหรอ
หกก็เจ็ด เอ่อ
อืมอันนี้
อ่า น่าจะให้พักพักก่อนครับผมเฉยๆประประเด็นครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็กระแสหนัก
ครับประมาณนี้ครับ
จริงๆแล้วเรื่องของการเต้นเองหรือว่าอะไรกิจกรรมบนเวทีเองค่ะมันมันมีผลทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นด้วยไหมอะคะ
ไปหน่อย
จริงๆไม่เกี่ยวนะผมว่าเกี่ยวเกี่ยวไหม
ครับผมไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวหรอกครับผมใช่ก็
ไม่ได้เกี่ยวครับใช่ครับด้วยด้วยความที่
เป็นก็เป็นการเต้นการแสดงปกติครับบนเวทีแต่ว่าแบบมัน
ใช่ใช่ครับ ไม่เกี่ยว
ความรักกันเนาะมันจะแบบเออมันจะ spark กันตอนไหนผมผมไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นความรู้สึกเนอะเป็นความรู้สึกของคนซะมากกว่าใช่ถ้าเกิดแบบว่า ครับประมาณนี้
อืม
อย่างบรรยากาศตอนนี้แดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงกับนักร้องนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
พี่จีพี่จีเจเดน่าหน่อย
ก็น่าจะดีนะ
ก็ ไม่ก็
<laughs> บรรยาบรรยากาศยังไงครับ
อ่าก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ข่าวก็มาเรื่อยๆแบบคนก็แบบขุดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาข่าวจริงข่าวปลอมบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็แบบว่าหนักกันอยู่ช่วงนี้ใช่ใช่ครับผมก็เครียดเครียดกันหน่อย
ฝั่งแดนเซอร์หญิงให้กำลังใจฝั่งแดนเซอร์ชายยังไงบ้าง
ให้ให้กำลังใจเหรอครับตอนนี้ก็
ให้กันไม่ถูกเลย
เพราะด้วยความที่งานมันทุกวันเนาะ
ให้ ให้
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ให้กำลังใจบอสกันแหละครับผมตอนนี้แล้วก็ให้กำลังใจลำไยด้วย
ใช่ครับ
จากดราม่าจากดราม่าเอง
ใช่ใช่ครับ
พี่ปุ้ยด้วย
คิวคิวงานกระทบบ้างไหมครับ
ใช่ครับพี่ปุ้ยด้วย
จากดราม่าคิวงานกระทบบ้างไหมครับ
อ๋อตอนนี้ยังยังยังนะครับ
ปกติใช่ไหมครับไม่ไม่ได้มียกเลิกหรือว่าถูกแจ้งด้วยอะไร
ใช่ใช่
ครับ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
พี่ขออนุญาตถามคือเรามีไลน์ของลำไยอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
มีไลน์ของลำไยไหมหรือว่าก็คือผ่านทางในห้างอย่างเดียว
ในกรุ๊ปไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไลน์ส่วนตัว
ในกลุ่มไหม
อ๋อมีมีมีครับ
อยากเป็นกลุ่มครับ
ทุกคนมีไลน์ส่วนตัวของลำไยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นกลุ่มไหมปกติคุยกันในกลุ่มใช่ครับเป็นกลุ่มคุยงานซะมากกว่า
ใช่ใช่ใช่คุยกลุ่มคุยงานครับผมก็ ก็ในกลุ่มใช่ใช่
ใช่ครับเวลาเขาบีบงานเวลาแบบไปเอ่
อ่า
อไปซ้อมไปอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้ามีอะไรอันนี้ก็มีทักไปคุยส่วนตัวบ้างเพราะว่าผมสนิท
อย่างวันนี้เราได้เข้าไปเจอในห้างมาแล้วเรามีคุยไหมว่าหลังจากนี้ไปมาตรการมันจะเกิดขึ้นยังไงนอกจากห้าม
เต้นแรงๆอย่างนั้นแล้ว
แรงกับนักร้องแล้วเออเพื่อไม่ให้เกิดกรณีนี้ขึ้นอีก
อืมเพื่อไม่ให้เกิดกรณีนี้ขึ้นอีกเหรอครับผม ตอนตอนนี้ในห้างยังไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่ได้อะไรมากครับไม่ได้แบบไปคุยแค่แบบว่าเพลินผิวเผินครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คุยว่าแบบว่าเดี๋ยวจะอาจจะให้พีพีมาแทนก่อนช่วงนี้เฉยๆอะไรนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ห้ามแบบจับเนื้อต้องตัวใกล้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะระยะประมาณนู้นครับเต้นคนละฝั่งเวทีใช่
ไม่ใช่เวทีเข้าเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอออ่าไม่มีไม่มีคัดอะไรเลยเหรอครับแบบว่าเออเออโอเคได้
จากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบกับคนรอบตัวเราไหมหรือแฟนเราอะไรเงี้ยถามมาว่าแบบเอ้ยเคยเป็นคนในวงไหมอะไรเงี้ยเคยมีคน
เออมาถาม
เหมือนระแวงไหมแฟนเราระแวงบ้าง
ถามไหม มีระแวงไหมเออว่าแบบ
เอาพอดีโสดครับ
อันนี้นี่นี่แฟนผมเนี่ยแฟนผม
ถามเรื่องถามเรื่องนี้บ้างดีกว่า
เออ เออถามเรื่องผมบ้างหน่อยผมว่าเออถามเรื่องคนอื่นผมตอบไม่
<laughs> ถามเออ
ไม่งั้น
<laughs>
ค่อยนี่แหละ
พี่ถามแล้วกันเรามีวิธีจัดการยังไงกับเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ให้มารวมกันแต่ละคน
เอ่อก็ ก่อนเลย
เรื่องจัดการเหรอครับก็
<laughs> จัดการเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน
ช่วงนี้ก็โฟกัสแต่งานครับเพราะว่าอ่าตอนนี้งานแบบมันรัดตัวเกินจนแบบว่าเอาจริงๆก็แบบไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตเพราะว่าแบบ
<laughs>
ตื่นมาก็ขึ้นรถไปนี่คอนเสิร์ตกินข้าวนอนอะไรแค่นั้นแหละครับตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่แค่นี้ก่อน
แกะท่าอย่างนี้ครับ <laughs> ครับผม
เพราะว่าโฟกัสงานก่อนตอนนี้
อย่างพี่ล่ะครับ part ของการเป็นศิลปิน
พี่ ใช่ครับ
ครับผมก็ส่วนเอ่อผมก็เข้าไปซ้อมซะมากกว่าครับพี่ใช่แล้วก็ก็เนี่ยก็จะมีเรื่องมาเต้นบ้างก็ใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไปแหละพี่ก็ซ้อมซ้อมบ้างมีออกคอนเสิร์ตกับเพื่อนบ้างครับประมาณนี้เอาเอาเวลาบิน
ต้องต้องถามเขาครับ
อย่างเพลงก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้อยู่ในช่วงแบบเดบิวต์ครับใช่กำลังแต่งกัน
จริงๆตอนนี้ครับ อาจจะแบบมีความ
บางคนอยากต้องการต้องการความเชื่อมั่นของไหทองคำกลับคืนมาอะไรแบบนี้เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเออมันมันมันค่อนข้างหนักเหมือนกันในเรื่องนี้
หลายกระแส
ก็อยากฝากแฟนๆนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยอ่าเสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะครับ ใช่เพราะผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ
ใช่
ถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ เพราะยังไงเราก็ support ทั้งทุกความรู้สึกของคนเนาะเขาก็เป็นคนเนาะพี่ <laughs> เอาจริงๆก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะครับ ผมก็เอาใจช่วยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้โดยเร็วครับ ผมก็
ในฐานะเพื่อนเองมันมีมีเรื่องที่มันรู้สึกว่าเกินไปบ้างไหมอะเพราะว่าในใน X เองค่อนข้างที่จะหนักเลยเหมือนกัน
อืม เกินไปเหรอครับผมตอนนี้ยังก็เกินไปก็น่าจะเป็นข่าวที่ขุดมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผมว่าที่มันไม่จบสักที
ใช่เพราะเพราะบางอย่างมันคนละเวลากัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมัน
แล้วคราวนี้เหมือนเขาแบบโยงเข้าไปอ่ะเหมือนอย่างเช่น
ใช่ใช่
ผมยกตัวอย่างเช่นมันผมไปสัมภาษณ์ไว้กับรายการหนึ่งอ่าแล้วคราวนี้อ่ะตอนนั้นมันก็ไม่มีเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะพี่ใช่แล้วแบบจนผ่านมานี่แล้วแบบเอ้าแล้วเขามาโยงใส่กัน โยงแบบว่าเป็นข่าวเออประมาณนี้อะครับใช่
เรื่องเงินเรื่องใดๆ
เหมือน
ด้วย
อืม
ใช่ใช่
ไทม์ไลน์มันไม่ใช่
ใช่มันโยงเป็น
ใช่ครับ
เกี่ยวเนื่อง
เรื่องใหม่
ผูกเรื่องขึ้นมาเหมือน
กัน
ใช่ครับเหมือนกับเรื่องเอ้ามันโยงเป็นเรื่องเดียวกันผมเลยเอ้าอะไรครับเนี่ยก็เลย
ใช่ครับ
งงๆนิดนึงครับ
อ่ะไม่ไม่พี่กลับมาที่เจอาก่อนเราเต้นให้ลำไยเมื่อเมื่อคืนก่อนเมื่อวานถือว่าเขาเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจหลังจากที่มันเกิดเรื่องเพียงข้ามคืน
อืมก็
กาฬสินธุ์ม่วนบ่
กาฬสินธุ์ก็มั่วอ่ายังไงดีอะครับผมแบบก็รู้สึกว่าแบบเป็นกำลังใจให้ลำไยอะครับผมเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบผู้หญิงคนหนึ่งแบบว่ามารับมารับแบบว่าแรงกระแทกขนาดนี้แบบว่าสังคมโจมตีขนาดนี้ผมก็ว่าแบบว่าแบบก็หนักอยู่สำหรับสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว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 เราก็ต้องแบบ
อ่า ก็ ก็ ก็น้อยนะพี่เอาจริงๆก็ก็มีน้อยบ้างครับก็มีน้อยนิดนึงครับ
งานใช่ใช่ผมก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมเพื่อนเป็นแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ใช่ใช่
ที่ทางกับเขาน่าจะไหวเขาน่าจะไหวใช่ไหม
เราเราทึ่ง
ไหวไหวไหวครับผมไหวไหวอยู่แล้ว
กับโชว์ต่อๆไป
ไหวครับ
ครับผม
อย่างเมื่อวานที่เขาโชว์เราทึ่งในสปิริตเขาแค่ไหนเพราะว่าเขาไม่สามารถ
สตรองเยอะ
cancel ได้
อืม ก็เต็มที่นะครับลำไยเป็นคนที่ทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับผมผมว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเขาจะทำงานไม่ได้หรอกแต่ว่าอ่าด้วยข้างในเนาะเราก็รู้ว่าแบบเราก็คนเราก็แบบเจอเรื่องแบบนี้มันก็ต้องรู้สึกแย่กันเป็นธรรมดาใช่ใช่ใช่
มันมัน
ใน part ของ เจ อาร์ สมมติสมมติถ้าอนาคตจะต้องเปลี่ยนแดนเซอร์ที่ต้องมาคู่เราจริงๆเราพร้อมที่ต้องปรับตัวใหม่หรือว่าเตรียมทำใจไว้แค่ไหน
ครับ ก็ก็ถ้าถ้ามันต้องเปลี่ยนจริงๆก็ก็ก็ต้องตามนั้นนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็กระแสก็แรงจริงๆผมว่าตอนนี้บอสก็น่าจะแบบโดนเยอะอยู่แล้วถ้าถ้าขึ้นเวทีก็ผมก็ไม่สไม่รู้ว่าแบบว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าใช่ใช่ใช่ feedback จะเป็นยังไงก็
feedback กลับมายังไงประมาณนี้ครับ
save save น้องแหละครับผมก็แต่ก็ยังแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ดีใช่ครับ
อันสุดท้ายแล้วคิดว่าเขาจะออกมาให้สัมภาษณ์ไหมครับเพราะหลายคนบอกว่าเหลือบอสคนเดียวแล้ว
เขาลอยตัวคนบอกว่าเขาลอยตัวอยู่คนเดียวอะไรแบบใช้คำแบบนี้เลย
อาครับผมเขาน่าจะแบบว่า ไต่ตองคำพูดอยู่ครับผมแต่ว่าผมว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องก็ออกมาพูดครับ
ใช่ครับพอ พอครับ
ค่ำคืนนี้เจอกันที่ไหนคะคืนนี้เจอกันที่ไหนฝากหน่อย
ครับ คืนนี้ คืนนี้อ่าจริงๆมีงานที่ยโสธรนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมหยุดเพราะว่าค่ายบอกว่าให้
อ่านี่
ออกมางานนี้หน่อยเออผมเต้นเด๋อเดียงด่างอยู่อย่างเดียวไงผมก็แบบออกมาเจอโลกบ้าง
เออ อ่า
ประเด็น
เดินพรมมากเนาะเดินพรมมากเออ
ใช่ครับผมเปลี่ยน
แต่เราเต้นกันจริงไหม
เดินไป
เปลี่ยนคือว่า
พี่ก็ถามน้องเรื่องหน่อย
ฮะ
เออ
อ่าเอ้ยผมอยู่บ้านหลังเดียวกันนะใช่เพิ่ง
เป็นแฟนกันหรือเปล่า อยู่บ้านหลังเดียวกัน
อ๋อ
เขินจัง
ไม่ขนาดในบ่อน้ำมันอยู่บ่อเดียวกันเลย
เนี่ยกอดโชว์ไปเลย
step ได้ไหม
อะไรนะครับ
โชว์
step คู่กันนิดนึงได้ไหม
โชว์สเต็ปเหรอ
ตัวเจ็บคู่กัน
พื้นที่ก็มี
อ่ะเออเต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 อ
มันมี แค่ใช้ส่วนบนพอส่วนล่างไม่ต้อง
เอามาเดินเดินเคลิก
เออเตอ
เดินเดินเดิน
เตอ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 
เนี่ย
เนลาแหละอ่ะร้องด้วยเนี่ย
นะ
<laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณ
ถ้าแต่ เอ็ม วี พี ดีด้วยคือจะปล่อยหรือจะตัด
น่าจะก่อนสงกรานต์ครับพี่ใช่ครับใช่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวอีกครับใช่
ขยับไปจากเรื่องอะไรใช่ไหมตอนแรกมันต้องเป็นเดือนมีนาใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วทางอ่าทางของฝั่งพี่ก๊อฟน่าจะไม่ว่างน่าจะติดอะไรด้วยประมาณนี้ครับผมก็ไม่ผู้ใหญ่เขาคุยกันประมาณนี้ใช่ครับแล้วก็มีอันนี้ผมก็ไปทำหน้าที่แดนต่อก่อนใช่ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
รอถ่าย เอ็ม วีอยู่นะครับรอถ่าย เอ็ม วี